มื้อนี้สิพามาฟังเพลงนำน้องธิดาลาวเด้อจ้า เอาเพลงหยังล่ะลูกล่ะ
หอบฝันข้ามโขงค่ะ
ค่ะ เอาหอบให้มันได้เด้อลูกเด้อ
เด็กสาวบ้านนอก ถ่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจั่งใดน้อ จากนาลาถิ่น ก้มกราบลงดิน กราบลาแม่พ่อ หยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่าน ตม. โบกมืออาลัย ยากเย็นแสนเข็ญ ชีวิตลำเค็ญคนพเนจร สู่กรุงเทพมหานคร เวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อย ตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี
มื้อนี้คือบ่ค่อยเต็มเสียง ไปลักกินไอศกรีมมาเด้นี่ค่ะ ลักกินของหวานมา ห้ามเด้อ บัดนี้ยายได้ยินข่าวบ่ได้ได๋ บัดนี้ว่าไปลักกินของหวานๆ เย็นๆ มาแท้ๆ เลยเสียงบ่ได้ปานใด
เดี๋ยวขอตัวไปต้มน้ำร้อนกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิ ขออีกหนึ่งเพลง เพลงเร็วของแม่ฮันนี่ เอาเพลงอะไรดีคะ
เพลงเร็ว
ซังๆ ก็ได้
บทสวดอนุญาตให้จีบได้ไหมคะ นั้นเอาเป็นเพลงซังๆ เพลงนกแก้วชอบ
นกแก้วชอบมากเพลงนี้
เสียแรงที่น้องนี้รอ เสียแรงที่น้องนี้รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อน หมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่าง โศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาครั้งเดียว หวยเสียคือเป็นนั่นนี่ <laughs> เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวแน่แม่ แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสู่สิโกจึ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 กขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
อันว่าจั่งใด
เสียงน้องธิดาลาไม่เต็มที่ค่ะ
บ่เต็มหรอกค่ะ เพราะว่าไปลักกินหยังก็มา
กินกระแลมค่ะ
กะแลมนี่คืออิหยัง
กระแลมมาเร็วค่ะ
เอาบ้านเจ้าเอิ้นกะแลมบ้านข่อยเอิ้นหยังล่ะเอิ้นน้ำแข็ง เอิ้นไอศกรีม
ใช่ไหม
โอ้ <laughs> บ้านเราเอิ้นไอศกรีมค่ะแต่น้องธิดาเอิ้นกะแลมเพิ่นไปลักกินกะแลมมา ก็เลยเฮ็ดเสียงแหบเสียงแห้ง มื้อนี้ต้องได้กินน้ำอุ่นเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปัดมาร้องแทนได้ไหมคะ
ต้มน้ำอุ่น เดี๋ยวให้พี่ปาดลองต่อแต่ว่าหนูนี่ต้องไปกินน้ำอุ่นก่อนอ่ะไปขอตัวไปต้มน้ำอุ่นซะไป
ค่ะ ขอตัวไปต้มน้ำอุ่นก่อนนะคะโอ้ยเสียงคือแหบแท้
อืม
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคุณคำ แวะแน่เด้ออย่าใจดำหลาย กะฮู้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ ฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แคร์ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอิหยังเดะล่ะ ยามอ้ายกายมา กะแวะแหน่ส่ำนั้นล่ะเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่า บ่คิดมั่งฮักอ้ายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจก คำม่วนน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลข 12ที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ เป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้อ ติดเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสร้างบ่ได้หวังดึงอ้ายกลับลำ ขอแค่ยามผ่าน ให้ยื้อขอถามแหน่จักคำ ว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณคำ เป็นจั่งใดสำบายดีบ่
ค่ะเสียงม่วนๆจากน้องปรารถนาศรีวิไลค่ะ ขอฝากไปกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ค่ายโปโลมิวสิก เดี๋ยวนี้สิมีเพลงหยังออกมาอีกก่อลูกหล่ะ
มีจ้ะ มีเพลง ตอนนี้กำลังซ้อมเลยจ้ะ เพลงใหม่ ก็มีอยู่สองผลงานเพลงแล้ว ก็แฟนเก่านอกกาย ปากก็บอกว่าฮัก แล้วก็มีอีก มื้อใดสิขอ
อ๋อ เพลงนี้เนาะ มื้อใดสิขอ
แล้วก็มีเพลงใหม่อีกจ้ะ
โอ้ เหรอ
กำลังซ้อม
อ๋อ จ้ะ เอา ขอเชียร์ ขอเชียร์ จ้า ฝากมาเป็นแรงใจให้น้องปรารถนาแหน่เด้อจ้า
จ้า ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า
ค่ะ ค่ะ